สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับเป็นข่าวของทางเพื่อนพระเอกลิเกท่านหนึ่งพี่น้องล่าสุดโดนฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เพื่อนพระเอกลิเก โดนฟ้องแล้ว หลังเคยด่าบอสบิ๊ก กับคนนี้ ล่าสุดหมายศาลถึงตัวแล้ว ป๊าดพี่น้องแม่นผู้ใดฟ้องเนาะบัดที่นี้นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับทางเพจอิกกี้นะครับเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ ถึงประเด็นนะครับเพื่อนของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งเพิ่นก็บ่ได้บอกหรือว่าระบุนะครับพี่น้องว่าเป็นพระเอกลิเกคนไหนนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับเพื่อนโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องเพื่อนบอกว่า เพื่อนซี้ระดับหอมแก้มจับหำกันได้นะครับขอขออภัยเด้อพี่น้องผมก็อ่านไปตามจริงนะครับ นะครับผมของยี่เกชาวเกาะท่านหนึ่งนะครับ หมายศาลถึงตัวแล้วนะ ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับ อย่าลืมบอกยี่เกล่ะเห็นออกมาด่าคุณโจกับผู้ใหญ่บ้านบิ๊กนะครับก็คือบอสบิ๊กนั่นแหละครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ อยากรู้มันจะช่วยไหมโชคดีมุแง่นะครับพี่น้อง ก็เพื่อนพระเอกลิเกท่านนี้พี่น้องก็ถ้าผู้ใดนึกบ่ออกก็คือคนที่เคยออกมาไลฟ์สดขายของกันนะครับที่มีคลิปหอมแก้มกันที่ทางอีกีเคยมาลงนะครับที่มีคลิปหอมแก้มพระเอกแล้วก็มีคลิปจับหำกันนั่นแหละครับพี่น้องหยอกกันนั่นแหละครับก็คือเพื่อนคนนั่นแหละครับที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการเคยด่าบอสบิ๊กพร้อมมีการพาดพิงอ่าขอไปครับพาดพิงบอสบิ๊กพร้อมแล้วนะครับที่เพื่อนโดนฟ้องนี่คือคุณโจพี่น้อง เพราะว่าคุณคุณโจนี่คืออดีตเพื่อนสาวนะครับของทางพระเอกลิเกนั่นแหละครับอดีตเพื่อนสาวคนสนิทซึ่งเพื่อนคนนี้นะครับผมเพื่อนไล่สดด่านะครับนะครับมีการโพสต์ด่าไล่สดด่าคุณโจนะครับพี่น้องเรียกได้ว่าด่าฉ่ำเลยแล้วมีการท้าทายพร้อมว่าอยากฟ้องฟ้องเลยบ่ย่านประมาณนี้พี่น้องล่าสุดนะครับโดนฟ้องนะครับตามคำเรียกร้องนั่นแหละครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้มีการท้าทายพร้อมแม่นบอกครับว่าบ่ย่านอยากฟ้องฟ้องเลยนะครับประมาณนี้พี่น้องนะครับทางอีกี้เลยออกมาอัปเดตว่า ได้รับหมายศาลเรียบร้อยแล้วนั่นแสดงว่าโดนฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับหลังจากนั้นก็สิมีทาง เอฟ ซี นะครับ เข้าไปคอมเมนต์ในเพจของอีกี้พี่น้องเดี๋ยวผมอ่านนะครับคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกบอกว่า ยี่เกเขาปล่อยมือแล้ว โดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์แล้วทีนี้นะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า ยี่เกยังเอาตัวไม่รอดเลยว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นนะครับ เพื่อนบอกว่า จะรู้ว่าเป็นเพื่อนแท้ไหม ก็ตอนตกทุกข์ได้ยากนี่แหละ ห้าห้าห้า นะครับ ออกมาปกป้องเขาโดนเองกับตัว เขาช่วยไหมนะครับ เขาในที่นี่ก็คือพระเอกลิเกนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่พี่น้องนะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่าขนาดของฝ่ายหญิงเขาด่าแบบพลีชีพ ให้จนขึ้นโลงขึ้นศาล เขาไปหาถึงที่มันยังไม่สนใจเลย จนตอนนี้เขาบอกพอที คงไม่ต่างกันกับชายค่ะ จริงๆถ้ามีน้ำใจ เอาเขามาช่วยงานก็ยังได้นี่ลอยแพเขาเฉย ห้าห้าห้า นะครับพี่น้อง อันนี้เขากับบ่ฮู้เนาะครับว่าเพิ่นซอยกันหรือบ่ซอยกันนะครับ แต่ประเด็นนะครับก่อนหน้านี้ทางเพื่อนเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้ออยู่ครับว่าต่างคนต่างอยู่ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เพื่อนพระเอกลิเกโดนฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่คนที่ฟ้องไม่ใช่บอสบิ๊กนะครับ เป็นคุณโจซึ่งเป็นอดีตเพื่อนสาว คนเคยสนิทนะครับของทางพระเอกลิเกนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ